เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้หนุ่มถามจริงอ่ะมึงเคยเต้นอะไรกับใครมั้งไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ลีลาแต่มาเต้นด้วยกันไม่ใช่มึงมันอยู่คนเดียว
อ๋อท่านครับของมันมันแบบตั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 บ
เปลี่ยนจังหวะใช่ไหม
ครับท่าน
โอเคฮะจัดให้เลยฮะพลก๊อฟครับพลก๊อฟเปลี่ยนจังหวะให้หน่อย สวยงามมากครับ อืมโอ้โห ผมเป็นผู้ที่โดดเด่นมากเลยครับคืนวันนี้สวยงามโอ้ยหนักแน่นว้าว โอ้ยโอ้ยคู่ดีมากเลยคืนนี้ โอ้ยน่ารักโอ้ยโอ้ยดึงตัวหมุนดึงดึง โอ้ย โอ้ย เออ เดี๋ยว
หนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว